บายสีเรือนสู่ขวัญท่านให้ร่มเย็นมีทั้งเทียนและธูปอันหอมหวนขจรกลิ่นทั้งบุปผาภากาแก้วหอมระรื่นชื่นฤทัยอันลานา นายนาหอมมาลาขจรเอ้ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ
ตั้งตรงนี้หนูนะไว้ตรงนี้ พี่ตั้งตรงนี้ไว้นะ
พี่น้อยมาด้านนี้เลยมาด้านนี้ มาด้านนี้ ถ่ายไปด้านนี้ เออมามุมนี้ก็ได้พี่น้อยมามุมนี้เออ เออนั่นแหละ
อธิษฐานเอาเรื่อย อธิษฐานอ่อน เองร่ำรวย เงินทองไหลนอง บ้านเรา
สีสีมือนี้เป็นมือสันวันดีดีที่อามุตตโชตตกอันนี้แม่นตกไม่จันขันอันนี้แม่นขันไม่แก้วตกแต่งแล้วพร้อมหำย่อมา
ย่อมาย่อมา ย่อมาย่อมา
ขวัญจะไปอยู่ใส่ให้มาอาสามือนี้วันนี้ขวัญจะไปกับไอ เอ็ม เอฟ ให้มาอาสามือนี้วันนี้ขวัญจะไปกินเหล้าเมาไม้หากไหลลัวไหลลวงให้มาอาสามือนี้วันนี้ขวัญจะไปหากินยาบ้าให้มาอาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าย่านโลกแตกให้มาอาสามือนี้วันนี้ขวัญจะไปทาเบิงมนุษย์ตั้งดาวให้มาอาสาเมื่อนี้วันนี้ขวัญไปเล่นไฮโลเล่นไพ่วงเล็บปักเด้งให้มาอาสาเมื่อนี้วันนี้ขวัญกำลังตกงานให้มาอาสาเมื่อนี้วันนี้ขวัญผู้ใดไปนำเมียน้อยให้มาอาสาเมื่อนี้วันนี้ขวัญผู้ใดซื้อรถถือเขายึดรถให้มาอาสาเมื่อนี้วันนี้ขวัญย่างไปก้อยๆไปเสียมวยตู้บ่หน่อยให้ข้านมาก้อยๆให้มาอาสาเมื่อนี้วันนี้ มาเด้อ ขวัญเออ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  ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
มานะขวัญนะ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ให้กวดนี้ ให้กวดนี้ ดีกวดเขา ดีกวดเขาขวัญเจ้ามาโฮ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน แบนมือมาให้ได้แก้วมณีโชคโทษให้อย่ามาพาน มาเด้อ ขวัญเอ้อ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 
อ้าวอยู่หมองไหนก็ให้ฟ้าวมาเด้อที่เนี่ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
สีสีมือนี้เป็นมือสันวันดีดีที่อามุตตโชตตกอันนี้แม่นตกไม่จันขันอันนี้แม่นขันไม่แก้วตกแต่งแล้วพร้อมพำย่อมา
ย่อมาย่อมา ย่อมาย่อมา
ขวัญจะไปอยู่ใส่ให้มาอาสามือนี้วันนี้ขวัญจะไปกับไอ เอ็ม เอฟ ให้มาอาสามือนี้วันนี้ขวัญจะไปกินเหล้าเมาไม้หากไหลลัวไหลลวงให้มาอาสามือนี้วันนี้ขวัญจะไปหากินยาบ้าให้มาอาสามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าย่านโลกแตกให้มาอาสามือนี้วันนี้ขวัญจะไปทาเบิง มนุษย์ตั้งดาวให้มาอาสาเมื่อนี้วันนี้ขวัญไปเล่นไฮโลเล่นไพ่วงเล็บปักเด้งให้มาอาสาเมื่อนี้วันนี้ ขวัญกำลังตกงานให้มาอาสาเมื่อนี้วันนี้ขวัญผู้ใดไปนำเมียน้อยให้มาอาสาเมื่อนี้วันนี้ขวัญ ผู้ใดซื้อรถถือเขายึดรถให้มาอาสาเมื่อนี้วันนี้ขวัญย่างไปก้อยๆไปเสียมวยตู้บ่หน่อยให้ข้านมาก้อยๆให้มาอาสาเมื่อนี้วันนี้ มาเด้อ ขวัญเออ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 
มาเด้อขวัญเอ้ย
มานะขวัญนะ
มาเด้อขวัญเอ้ย
สวัสดีค่ะ ชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วคุณจะไม่พลาดสื่อสารแมมทีวีขอขอบคุณ
ดีกวดเขาขวัญเจ้ามา
ชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้วอย่าลืมกด subscribe ข้างล่างนะคะ
นอนหลับ ให้ได้เงินหมื่น
แล้วคุณจะไม่พลาดสื่อสารแมมทีวีขอขอบคุณ
นอนตื่นให้ได้เงินแสน แบนมือมาให้ได้แก้วมันนี้โชโทษให้ยามา
แมมวางใจใช้แป้งดาราเบอร์สามค่ะ
มาเด้อ ขวัญเออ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 
อ้าวอยู่หมองไหนก็ให้ฟ้าวมาเด้อที่เนี่ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
สีสีมือนี้เป็นมือสันวันดีดีที่อามุตตโชตตกอันนี้แม่นตกไม่จันขันอันนี้แม่นขันไม่แก้วตกแต่งแล้วพร้อมพำย่อมา
ย่อมาย่อมา ย่อมาย่อมา
ขวัญจะไปอยู่ใส่ให้มาอาสามือนี้วันนี้ขวัญจะไปกับไอ เอ็ม เอฟ ให้มาอาสามือนี้วันนี้ขวัญจะไปกินเหล้าเมาไม้หากไหลลัวไหลลวงให้มาอาสามือนี้วันนี้ขวัญจะไปหากินยาบ้าให้มาอาสามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าย่านโลกแตกให้มาอาสามือนี้วันนี้ขวัญจะไปทาเบิง